สวัสดีค่ะ ความรู้คู่รถ by SP Motor กลับมาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเมื่อรถมอเตอร์ไซค์ดับ สาเหตุที่มาจากปั๊มติ๊กใต้ถังเสียนะคะ วิธีสังเกตว่าปั๊มติ๊กใต้ถังของเราเสียยังไง ง่ายๆนิดเดียวเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อเพื่อนๆเปิดกุญแจขึ้นมานะคะ ถ้าโดยปกติถ้าปั๊มติ๊กของเราไม่เสียนะคะ เวลาเปิดกุญแจ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดู มันจะได้ยินเสียงตี๊ดขึ้นมา นั่นคือการทำงานของปั๊มติ๊กนะคะ แต่ถ้าปั๊มติ๊กเสียเราจะไม่ได้ยินเสียงนี้นะคะ ค่ะ แล้วสาเหตุของปั๊มติ๊กนะคะ ที่จะทำให้ปั๊มติ๊กเสียเนี่ยมีอะไรบ้าง ตามไปดูกันค่ะ 1ค่ะ เมื่อแบตเตอรี่หมดไฟนะคะ เพื่อนๆต้องสังเกตต้องคอยหมั่นดูแลรักษาแบตเตอรี่นะคะ ถ้าแบตเตอรี่ของเพื่อนๆหมดไฟเนี่ย มันจะทำให้ ปั๊มติ๊กใต้ถังเสียง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาแบตเตอรี่รถรุ่นใหม่ส่วนมากจะเป็นแบตเตอรี่แห้งหมดแล้วนะคะ 4 เดือนชาร์จ 1 ครั้งนะคะ หรือเมื่อแบตเตอรี่มีไฟอ่อนลงให้เพื่อนๆรีบนำไปชาร์จทันทีเพื่อกระตุ้นแบตเตอรี่ให้ใช้งานได้นานยิ่งขึ้นอีกนะคะ ข้อ 2 ค่ะ อย่าปล่อยให้น้ำมันเชื้อเพลิงใต้ถังหรือน้ำมันเบนซินแห้งนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำมันเชื้อเพลิงหรือน้ำมันเบนซินใต้ถังเนี่ยแห้งบ่อย มันก็จะทำให้ระบบเซ็นเซอร์ของปั๊มติ๊กไม่ทำงานนะคะ ปั๊มติ๊กก็จะเสียไวเช่นเดียวกันนะคะ ข้อ 3 ค่ะ 3 ค่ะ ปั๊มติ๊กจะหมดอายุการใช้งานไปเองนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องลากันจากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วกลับ มาเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ